สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะทุกๆท่าน พี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านค่ะ วันนี้ก็จะมานำเสนอ วิ่งบนล่างตัวเดียวนะคะ ก่อนอื่นก็ขอมาฝากช่องกันก่อนเนาะ ขอฝากช่องพี่ช้างนำโชคด้วยนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ สุดท้ายที่มานำมาแบ่งปันเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ก่อนจะนำไปใช้ก็ขอ โปรดวิจารณญาณเป็นการนำไปใช้นะคะ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเนาะ นี่นะคะ บวกหกเนาะบวกหกเห็นไหมคะท่านผู้ชม บวกหกบวกสามก็เป็นเก้า บวกสามก็เป็นสิบสองสิบสองบวกเจ็ดก็เป็น อ่าเก้าสิบเก้านะคะ สิบเก้าบวก เจ็ด ใช่ใช่สิบเก้าบวกเจ็ดก็เป็น ยี่สิบหกยี่สิบหกบวกเก้าก็เป็นสามสิบห้าสามสิบห้าบวกหก ก็เป็นสี่สิบเอ็ดสี่สิบเอ็ดบวกสาม ก็เป็นสี่สิบสี่นะคะนี่นะ บวกครบถ้วน สี่สิบสี่งวดนี้มันเข้าอยู่ ทั้งบนและข้างล่างนะคะมาบนและมาบนและมาล่างนะคะ ล่างก็จะมาหน่วยนะคะ มาคำนวณงวดต่อไปกันค่ะ ว่ามาคำนวณพร้อมๆกันเนาะว่าปกผิดหรือปกถูกหรือเปล่าคะเนาะ สี่บวกหก ก็เป็นสิบนะคะสิบบวกหกก็สิบหกสิบหกบวกสี่ก็เป็นยี่สิบนะคะยี่สิบบวกสี่ก็ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเจ็ดก็เป็น สามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดบวกแปด ก็เป็นสามสิบเก้าสามเก้า บวกสามก็เป็นสี่สิบสองนะคะนี่นะคะสี่สิบสอง สิบสองงวดนี้มาเข้าล่างนะคะ โอเคงวดนี้มาเข้าล่างไม่เข้าบนเนาะงวดนี้มาเข้าล่าง แล้วมาคำนวณกันต่อ โอเคนะคะมาบวกเลขนี้ สามบวกศูนย์ก็คือสามสามบวกศูนย์ก็คือสาม สามบวกแปดก็สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวก แปดก็สิบเก้า สิบเก้าบวก อ่า สี่ ก็ สิบเก้าบวกสี่ก็ ยี่สิบสามนะคะ ยี่สิบสามบวกเจ็ดก็เป็นสามสิบ สามสิบบวกสามก็เป็นสามสิบสามนะคะ เลขสามนะคะเลขสามงวดนี้มาเข้าอยู่ ข้างบนและข้างล่างนะคะเข้าเข้าบนล่างค่ะ มาดูกันต่อค่ะ นี่นะคะ เก้าบวกเก้าบวกเก้าเนาะสามเก้ายี่สิบเจ็ดก็แล้วกันเนาะ อ่ายี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดบวกศูนย์ก็ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดบวกศูนย์ก็ยี่สิบเจ็ดเนาะยี่สิบเจ็ดบวก อ่าสี่ ก็สามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดบวกหนึ่ง ก็สามสิบสองสามสิบสองบวกสามก็สามสิบห้านะคะ นะคะบวกไม่ผิดนะสามห้า โอเคสามห้ามาดูอันนี้เข้าล่างกันนะคะงวดนี้เข้าล่างนะ โอเคเรามาดูกันต่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ มาดูกันงวดนี้ สี่เอ้ยขออภัยค่ะเก้าบวกสี่ก็สิบสามสิบสามบวกสี่ ก็สิบเจ็ดสิบเจ็ดบวกสามก็ยี่สิบยี่สิบบวกสามก็ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสามก็ยี่สิบหกยี่สิบหกบวก เอ่อบวก อืมผิดหรือเปล่าวะเนี่ย ผิดหรือเปล่าวะเนี่ย สามเจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด อ่าใช่ตกเลขศูนย์ นี่นะคะ เก้าบวก สี่ก็เป็นสิบสามสิบสามบวก สี่ก็สิบเจ็ดสิบเจ็ดบวกสามก็เป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสามก็เป็นยี่สิบสามยี่สิบสามบวกหนึ่ง ก็ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่บวก สามก็ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดบวกสามก็สามสิบก็คือศูนย์นั่นแหละค่ะเนาะ ศูนย์นะคะมาศูนย์ ศูนย์แล้วงวดนี้มามาล่างนะคะศูนย์ มาล่าง อ่ามาดูงวดนี้กันต่อค่ะ มาช่วยกันบอกเนาะว่ามันมันผิดหรือถูกนะคะ สี่บวกเก้าบวกสิบสามสิบสามบวกเก้า ก็เป็นยี่สิบสองยี่สิบสองบวกเจ็ด ก็ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าบวกเจ็ด ยี่สิบเก้าบวกเจ็ดก็เป็นสามสิบหกสามสิบหกบวก บวกแปดก็เป็น สี่สิบสี่เนาะ สิบสี่บวก บวกเก้า เป็น ห้าสิบสาม ห้าสิบสามบวก สามก็เป็นห้าสิบหกนะคะ ห้าสิบหกนะคะ อันนี้นะคะเลขหกเข้าเข้าบนนะคะรอบนี้ กลับมาเข้าบนอีก ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวอีกสองสามวันก็ น่าจะลง ขอให้ท่านผู้ชมกดติดตามไว้เนาะ น่าจะลงเป็นหลักร้อย หลักร้อยชนกัน อีกมันจะมีสุดเด่นๆเน้นๆอีกหลัก หลักหน่วยชนกันแล้วก็หลักร้อยชนกันนะคะ ก็อันนี้ก็มาลงเลขวิ่งก่อนว่ามันจะตรงกับ สุดที่หลักร้อยชนกันหรือว่าหลักหน่วยชนกันหรือเปล่า นี่นะคะเรามาดู คำนวณถึงไหนละ เมื่อกี้คำนวณถึงนี้นะคะเรามาดูกัน อันนี้ต่อ หกบวกสามก็เก้า เก้าบวกสาม ก็สิบสองนะคะสิบสองบวกศูนย์ก็สิบสอง สิบสองบวกศูนย์ก็สิบสอง อ่าสิบสองบวกหกก็สิบแปด สิบแปดบวก บวกเก้า ก็ เป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสามก็เป็น สาม เป็นสามสิบนะคะ สามสิบก็เอาศูนย์มาเนาะ ศูนย์งวดนี้ก็คืองวดที่ผ่านไปที่หนึ่งพฤศจิกาค่ะ มันก็เข้าข้างทั้งบนและข้างล่างนะคะ สิบบนและหน่วยล่างนะคะ มางวดที่จะมานี่เรามาดูผลกัน นี่นะคะแต่ช่วยกันบกนะคะว่ามันถูกหรือเปล่าค่ะ เก้าบวกสามก็สิบสอง สิบสองบวกสาม ก็สิบห้า สิบห้าบวกสี่ ก็สิบเก้า สิบเก้าบวก บวกสี่ ก็ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสามก็ ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสองก็ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสาม ก็สามสิบเอ็ดเนาะ อ่ะสามเอ็ด นี่นะคะสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดเรามารอผล ออกกัน ว่ามันจะมาอยู่หรือเปล่าวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะคะเรามาดูกันว่ามันมาแบบไหนบ้าง นี่นะคะ งวดงวดแรกเนาะมันจะมา ข้างข้างบนและข้างล่างค่ะ งวดที่สองมันจะมา หน่วยล่างค่ะ แล้วมามางวดงวดที่สามเนี่ยจะมามาบนล่างอีกอะค่ะ มันจะสลับกันเลยมาบนล่าง งวดที่สี่แล้วจะมาหน่วยล่างอีกค่ะ เอองวดที่ห้าก็มาหน่วย หน่วยล่างนะคะ งวดงวดที่ เออใช่ค่ะ งวดที่หกมันมา อ่า หน่วยบนนะคะ งวดที่เจ็ดมาบนล่างอีกแล้วค่ะ แต่งวดนี้ ก็ขอให้มาเนาะ ไม่ว่าจะมาบนล่าง มาทั้งบนหรือข้างล่างก็แล้วแต่ เนาะบางคนก็ไปเอาสูตรเด่นๆของคนอื่นมาจับกัน มันก็เข้าล็อกสิคะเนาะ ก็ขอให้มานะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชม เฮงๆปังๆรวยๆกันนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอ ติดกดติดตามไว้นะคะเผื่อจะได้มีคลิปเด่นๆเน้นๆลงให้ท่านผู้ชมนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอเพลงหยุดเพลงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ